สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกแคคตัสนะคะ วันนี้แคคตัสของเราก็จะมีสองสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เขาเรียกแอสโตไฟตัมนะคะ เป็นหัวเหมือนฟักทอง แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งนะคะ อันนี้เขาเรียกยิมโนคาลิเซียม ยิมโนด่าง วันนี้ก็ย้ายกระถางนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ดอกน่าจะสีเหลือง แล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็คือดิน ดินปลูกแคคตัสนะคะ ก็จะมีกระถาง ก็เตรียมกระถางไว้แล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่บ้านสวนทั้งวัน ก็จะมีที่เตรียมย้ายกระถาง กระถางก็จะเป็นอย่างนี้ ปลูกไว้นานแล้ว แล้วเราวางไว้ตรงที่แดดมันส่องได้ข้างเดียว มันจะเอียงไปใส่แดดแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะไม่มีสารอาหารในดินแล้วนะคะ ปีหนึ่งเราจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งสำหรับดินแคคตัสนะคะ นี่เราก็จะเอามาใส่กระถางใหญ่ เพิ่ม นี่ ก็มีแคคตัสอยู่หลายตัวที่จะมาเปลี่ยนนะคะ เราก็ใส่บาตรเลยว้าวนะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ อันนี้ดาวล้อมเดือนปลูกง่ายมาก วางไว้ก็ไม่เหี่ยว มีดาวล้อมเดือนอยู่สองต้น เปลี่ยนกระถางนะคะ ทีนี้ก็หากระถางที่เหมาะสมนะคะ หากระถางที่เหมาะสมกับน้อง อันนี้ก็มี อันนี้ก็เตรียมหากระถาง อันนี้เขาเรียกกระบองเงินนะคะ แต่ละชื่อก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ โอ้ กล้องยังไงวะ เจอแต่ถังขยะ อืม วันนี้เราจะเพาะอันนี้นะคะ